เอาไปไม่พออีกเหรอไข่หวาน หยิบเอาดิ เจ้าผักขมด้วยหรือไงฮะ พี่วิทย์
เทียนบอกว่าจีลาออก โทรมาก็ไม่ยอมรับสาย
แม่แก่แล้วอ่ะ จีอยากจะมาช่วยแม่ทำไร่ แม่ทำคนเดียวไม่ไหวหรอก
เพราะข่าวลือนั่นใช่ไหม จีเลยลาออก
จี มีโครงการแล้วด้วยนะคะพี่วิทย์ จีว่าจะส่งผักขายทางออนไลน์น่าจะพอขายได้อยู่
นี่จีเชื่อจริงๆใช่ไหม ว่าพี่ต่อยกับหมอเพื่อแย่งเขา จีเชื่อจริงๆเหรอว่าพี่ชอบเขา ตั้งแต่ตอนที่พี่ทิวยังอยู่ จีคิดว่าพี่เป็นคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เพราะว่าจีไม่เชื่อไงคะ จีถึงทนทำงานกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้อะ เขาเข้ามาทำงานที่นี่ เข้ามาตีสนิทกับจี แล้วเขาก็ชอบปั่นหัวผู้ชายทุกคนที่อยู่ใกล้ เขาเป็นผู้หญิงที่หลอกลวงที่สุดเท่าที่จีเคยเจอมา ทำไมอะคะพี่วิทย์ ทำไมเขาถึงไม่ตายตายไปซะเลยอะ เขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วมาปั่นหัวพวกเราอีกทำไมอะมันไม่ยุติธรรม
จีโกรธเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
จีเคยคิดนะคะ ว่าเขาจะไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับจีอีก เพราะว่าจีไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรให้กับเขา แต่จีก็พลาดจนได้ เรื่องพี่วิทย์ กับคุณอุษา จีเป็นคนพูดเองค่ะ ก่อนที่คุณทิวตาย จีเคยเห็นเขาไปหาพี่วิทย์ที่หน้าบ้าน
อ๋อ เรื่องคืนนั้น นี่จี เรื่องคืนนั้นมันไม่มีอะไรจริงๆ จีนั่นเป็นแค่ครั้งเดียวนะที่เขาติดต่อพี่มา แล้วก็ตามมาหาพี่ถึงหน้าบ้าน แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ติดต่อเขาอีกเลยนะ จีก็รู้อยู่แล้วว่าชาตินี้พี่ไม่ได้คิดจะแต่งงานหรือว่ามีแฟน
จีรู้ค่ะ แล้วจีก็บอกไข่หวานไปแบบนั้น แต่จีไม่รู้ว่า มันกลับกลายเป็นว่าพี่วิทย์ชอบเขาไปได้ยังไงอ่ะ จี จีทำให้พี่วิทย์เสียชื่อเสียงอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
จีไม่ได้ตั้งใจนะพี่วิทย์
อืมอืมอืม
จีขอโทษอ่ะ
พี่รู้พี่รู้พี่รู้ นี่ จะร้องไห้ทำไมล่ะ ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่ความผิดของจีซะหน่อยนะ
จริงเหรอพี่วิทย์
จริงสิ ไม่เป็นไรนะ
พี่วิทย์
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่ไหนไหนไหนโอ้โหเด็กหนอเด็ก ต้องไม่ร้องสิ หึ <laughs> นี่จี มันไม่ใช่ความผิดของจีนะ จีไม่ต้องเป็นห่วงพี่เลย พี่สบายมาก พี่ไม่สนใจเรื่องคำนินทาไร้สาระอะไรพวกนั้นเลย ตรงกันข้าม มันยิ่งทำให้พี่ต้องทำคดีนี้ให้ดีที่สุด
คุณทิวเขาเป็นคนดีเนาะ เขาไม่น่าต้องมาตายเพราะเรื่องแบบนี้เลยอะ จีว่า เพราะเขาเนี่ยแหละ ที่เป็นคนทำให้คุณทิวตาย
แล้วฉันจะต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไร